ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ คนโบราณได้ว่าไว้ห้ามทำเด็ดขาด ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ 15 สิ่ง ยิ่งทำชีวิตก็ยิ่งตกต่ำ พบแต่หายนะ ทำมาหากินไม่ขึ้น เช็คด่วน ก่อนจะสายเกินไปนะคะ หลายคนก็คงมีความเชื่อที่เชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถึง 15 สิ่งห้ามทำเด็ดขาด หากไม่เชื่อชีวิตมีแต่ตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น โดยคนโบราณก็จะสอนลูกสอนหลาน เกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆเอาไว้มากมาย วันนี้เราก็เลยได้รวบรวมเรื่องหลักๆ 15 สิ่งมาด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 เกี่ยวกับเตียงนอน อย่าตั้งเตียงนอนโดยเอาหัวเตียงหันไปชนกับผนังห้องน้ำ เพราะจะทำให้เสื่อมโชค อับโชค อย่าตั้งเตียงนอนโดยหันปลายเตียงเล็งตรงกับประตูทางเข้าพอดี เพราะจะทำให้ฝันร้ายและอับโชค ข้อที่ 2 เกี่ยวกับพระศิวลี หาโอกาสไปกราบไหว้พระศิวลีที่วัดใดก็ได้ในท้องที่ที่อาศัย พระศิวลีเป็นเอตทัคคาโชคลาภ ท่านเป็นหนึ่งใน 80 ศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า เมื่อไปกราบไหว้ขอพรจากพระศิวลี ชีวิตจะมีโชคดีขึ้น และมีความราบรื่นก้าวหน้า มีเงินมีทองเพิ่มพูนมากขึ้น ข้อ 3 เกี่ยวกับยักษ์และราหู ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์และราหูประดับตกแต่งในบ้าน เพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่เรื่องร้อน ขาดโชค ขาดลาภ พลังของวิญญาณ อย่านำโปสเตอร์ รูปภาพหนังผี คนบาดเจ็บจากนิตยสารที่มีแต่ความน่ากลัวมาติดผนังบ้าน หรือรูปคนตายมาติดประดับไว้ที่ห้อง ยกเว้นภาพถ่ายบุคคลในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว หลีกเลี่ยงภาพที่น่ากลัวหรือดูดุร้าย เพราะล้วนเป็นแหล่งเรียกคลื่นพลังงานที่ไม่เป็นมงคล จะทำให้โชคลาภหดหาย คนในบ้านจะมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เกิดอุบัติเหตุ การนำภาพมาติดผนังประดับบ้านควรเลือกภาพที่ดูสวยงาม ข้อที่ 4 เกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ใบใหม่เสมอในวันขึ้นปีใหม่ ใส่เงินจำนวน 900 หรือ 9,000 ในกระเป๋าไว้สักวัน 1 วัน 1 คืนเต็มๆ เพื่อเอาเคล็ดเอาฤกษ์ เพื่อให้กระเป๋าใบนั้นเป็นกระเป๋าที่ดี มีเก็บมากกว่าจะต้องควักออกไป และทุกครั้งที่รับเงินสดเข้ามา ควรนำเงินมาใส่กระเป๋าเอาไว้ก่อน บางคนอาจจะยังคงปล่อยเงินไว้ในซอง แล้วก็นำไปฝากธนาคาร ซึ่งถ้าจะเอาเคสเรียกโชคกันจริงๆ ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ ก็ควรเอาเงินเก็บใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ก่อน ข้อที่ 5 เกี่ยวกับสุนัข แมวจรจัด แบ่งอาหารและน้ำให้แก่สุนัข หรือแมวจรจัดที่หิวโหยบ้าง ในวันฝนตกก็อนุญาตให้สัตว์จรจัดเข้ามาหลบฝนในชายคาบ้าน การทำบุญทำทานกับสัตว์นั้น ให้อานิสงส์ผลบุญแก่เราได้อย่างมหาศาล ข้อ 6 เกี่ยวกับห้องครัว ดูแลให้ปัดกวาดเช็ดถู และจัดข้าวของเครื่องใช้ในครัวให้สะอาดอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ครัวสกปรก เพราะห้องครัวเป็นขุมพลังงานของบ้าน บ้านที่ปล่อยให้ครัวสกปรกจะอับโชค เงินทองหามาได้ก็ต้องจ่ายออกไป เจริญรุ่งเรืองช้านัก 7 เกี่ยวกับผ้าเช็ดหน้า อย่าให้ของขวัญคนรัก หรือเพื่อนสนิทเป็นผ้าเช็ดหน้า เพราะถือว่าเป็นลางไม่ดี ถือเป็นของขวัญอับโชค มอบให้กันแล้วมีแต่เรื่องต้องพลัดพรากจากกัน หรือมีเรื่องต้องเมินหมางห่างเหินกันไป ข้อ 8 เกี่ยวกับวันบริสุทธิ์ วันที่ควรงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รัก คือวันโกน วันพระ วันเกิด และวันเข้าพรรษาตามธรรมเนียมโบราณนิยมปฏิบัติกันเช่นนี้ เพื่อให้เทวดาคุ้มครองรักษาตลอดไป ข้อ 9 เกี่ยวกับกระจก ขัดถูกระจกในบ้านให้สะอาดใสอยู่เสมอ ถ้าปล่อยให้กระจกขุ่นมัวเป็นประจำ ดวงชะตาของคนในบ้านจะหม่นหมองทำอะไรก็ไม่ขึ้น ข้อ 10 เกี่ยวกับทำบุญลงศพ ไปที่มูลนิธิใกล้บ้าน ทำบุญบริจาคเงิน ร่วมกันซื้อโลงศพให้กับศพอนาถาที่ไร้ญาติ การทำบุญโลงศพจะช่วยเสริมดวงชะตาให้กล้าแข็ง เหมาะสำหรับช่วงดวงอ่อนและมีทุกข์มีเคราะห์ 11 เกี่ยวกับเหรียญนำโชค เมื่อเจอเงินตกอยู่ตามทางเดิน แม้จะเป็นเพียงเหรียญบาทก็ให้เก็บเอาไว้ ให้ถือเสมือนเป็นเหรียญนำโชค การเดินผ่านเลยไป เพราะเห็นว่าเป็นเพียงเหรียญบาท เหรียญสลึงนั้น ถือเป็นการดูถูกเงินทอง ไม่เห็นคุณค่าของเงิน คนเฒ่าคนแก่เชื่อกันว่ามันทำให้คุณอับโชคทั้งวัน หรือในช่วง 3-7 วันนั้น ข้อ 12 เกี่ยวกับแหวนเสริมดวง เลือกสวมแหวนที่ถูกโฉลกกับเดือนเกิดหรือวันเกิด เพื่อเสริมโชคดีให้ชีวิต ถ้าอยากเสริมดวงทางการเงิน ควรสวมแหวนทอง แหวนเงิน แหวนหยก และแหวนหัวพลอยสีที่ถูกโฉลก ถ้าอยากเสริมดวงด้านความรัก ให้สวมแหวนรูปหัวใจ รูปดาว เลือกแหวนเพชร หรือแหวนลูกปัดและหินสีต่างๆ เสริมดวงเสน่ห์การสวมแหวน ให้สวมแหวนนิ้วกลางขวา เสริมดวงการเงินและบารมี สวมแหวนนิ้วนาง นิ้วก้อย 13 เกี่ยวกับพระพรหมศักดิ์สิทธิ์ หาโอกาสไปกราบไหว้พระพรหมสักครั้ง ถ้าอยู่ที่กรุงเทพก็ไปไหว้ที่หัวมุมสี่แยกราชประสงค์โรงแรมเอราวัณก็ได้ หรือศาลพระพรหมแห่งใดก็ได้ทั้งนั้น พระพรหมเป็นพระเทพศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวขวัญกันมากกว่า บนบานอธิษฐานขออะไรมักได้ดังปรารถนา ด้วยว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จนั่นเอง 14 เกี่ยวกับไข่และส้ม ในบ้านเรือนควรมีไข่มีส้มไว้ในตะกร้าเสมออย่าให้ขาด เพื่อเรียกความสมบูรณ์พูนสุขเข้าบ้าน ทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขตลอดไป ไข่และส้มเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ 15 เกี่ยวกับหิ้งพระ หิ้งพระหรือหิ้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเทพต่างๆ หรือร.5ในหลวงของเรา เมื่อตั้งหิ้งบูชาแล้วจะต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ หมั่นเปลี่ยนดอกไม้พวงมาลัยถวายน้ำสะอาด ถ้าปล่อยให้หิ้งสกปรก มีแต่ฝุ่นจับเต็มไปหมด บ้านนั้นจะมีแต่ความเสื่อมถอย โชคลาภหดหาย ยากที่จะเจริญ